อืม นี่มา มาเนี่ย
อ่ะยูดิบกินด้วย
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเก็บ อุ้ยแมงอะไรไต่ไปหามือตัวเอง
ไหน
ตัวเองแมงอะไรสีเขียว
ไหน
ไต่ไปหามือตัวเองจับกิ่งอยู่นั่น
ไม่มี
นี่ ตัวเองไม่เห็น
อ๋อมันแมงแคงเนี่ย
แมงแคงเหรอ
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แมงแคงเนี่ย
เออแมงแคงเกาหลีก็มีนะ
เออเนี่ยเห็นไหม
อย่าไปจับมันมันเป็นพิษ
เป็นพิษจังเลยแล้วตัวเองเขากินกันทำไมอ่ะ
มาดูค่ะ ลูกเล็กๆเดี๋ยวเราเก็บใส่จานนี้ อุ้ยแมงแคงตกลงด้วย <laughs> มันเป็นลาเยอะนะดู ลาเต็มเลย
มันไม่ใช่เป็นลา
เออเป็นอันเพี้ยเพี้ยแป้ง
เพี้ย
ต้นใหญ่เลยนะมาดูค่ะ
ต้นใหญ่แต่ว่าลูกเล็ก
มันต้นเก่าแก่เนาะดูดูต้นมันข้างล่าง กอใหญ่เลย มันก็เลยลูกเล็กเต็มเลยนะคะ ลาเยอะ ลูกหม่อน ลูกหม่อนเกาหลี
ลักเบอร์รี่
หม่อนเกาหลี ลูก น่าจะเป็นหม่อนป่าเนาะ เล็กๆสมัยโบราณอย่างนี้นะ
แยกไปเลยล่ะ
<laughs> เก่าแก่
เกี่ยวเลย
มันต้นเก่าแก่ไงคะ เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ อยู่ถ้าอยู่ร่มมันก็เย็นๆนะอยู่เกาหลีแต่ว่า ตอนช่วงเที่ยงร้อนอบอ้าวมากค่ะ อืม แต่ยงว่าลูกแดงๆอร่อย
แล้วมันก็จะออก
เก็บกินกับน้ำจิ้ม
เปรี้ยวหน่อยนึงเอากินกับน้ำจิ้มทำไม
อ๋อมันจะเปรี้ยวไง ลองจิ้มดู วิแมงแคงก็เยอะเนาะ อืม
ไปไปเก็บฝั่งนู้นดิ
นี่เหรอ <laughs> ฉากหลังคือลุงหนุ่ย เอาลูกแดงๆนะ มันอร่อยดี
เอาลูกแดงๆเลยต่อ
ลูกดำๆมัน
มันหวานไปละ
มันหวานเกิน แต่มันเด็ดง่ายกว่านะเนาะลูกดำๆอ่ะ มันหล่น หลุดง่ายกว่า เอาเต็งก็อย่าดิ้นไปดิ้นมาสิ ลุงหนุ่ย <laughs> กด กดกิ่งลงมาให้ โน้มกิ่งลงมา
โน้มค่ะ
<laughs> พูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยคล่องนะคะ ภาษาอีสานก็ไม่แข็งแรงนะคะ อืม ลูกเล็กๆน่ารักน่ารัก
สีส้มก็สีส้มแท้ว่า แดงก็แดงแท้ว่า
นี่นะ เราเก็บอยู่บรรยากาศ นี่ กำแพง อยากได้กำแพงแบบนี้ไปที่บ้านจังเลย กำแพงเกาหลี
บ้านเราก็ได้ทำสูงแบบแบบนี้ก็ได้ตัวเนี่ย เปลี่ยนกันดิน
อันนี้เป็นที่นา กินลูกหม่อนกัน ริม ทุ่งนา <laughs> ได้บรรยากาศมากๆอากาศกำลังดี นี่นะ มาเนี่ย
อ่ะยูนิฟกินด้วย
นั่งลง
ระวังหนองง่ายล่างเด้อเอาหนังตัก
นั่งตักนะ อยู่นี่กินไหม แต่ว่าให้มันเยอะขนาด ไม่จับ ลองชิมดู
เอาให้ลูกลูกจับนั่นแหละ
<laughs> มันจะเปื้อนเสื้อผ้า มือดำแล้ว นี่อยู่นี่เอาอันเปรี้ยวๆเนี่ย ของเขาเนี่ยเปื้อนเสื้อผ้า อยู่นี่ยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานนะคะ ยิ้มสวยนะคะ โอ้โอ้หยิกแล้ว อร่อยนะคะ บรรยากาศดี อ๋อไม่ให้ <laughs> ขอ <laughs> มือดำหมดแล้วนะ อืม โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายอยู่ดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย 안녕히 계세요.